สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่ออาจจะทำให้หลาย ๆ คนมองกองทัพไทยในมุมที่ต่างออกไปนะครับ โดยเฉพาะเรื่องความพร้อมด้านการฝึก ที่แบบว่าใครจะคิดว่าเรามีสนามฝึกจำลองการรบที่มันทันสมัยมาก แล้วก็สมจริงมาก ๆ จนกระทั่งแบบนานาชาติยังชื่นชมเลยนะครับ มันมีเบื้องหลังยังไง แล้วมันส่งผลต่อบทบาทไทยยังไงบ้าง
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเอ่อรากฐานสำคัญของกองทัพเนี่ย มันไม่ใช่แค่อาวุธนะคะ แต่มันคือการฝึกคนฝึกกำลังพลให้พร้อมที่สุด ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน สอง ส่วนหลักๆ เลย คือ หนึ่ง สนามฝึกจำลองการรบที่ไฮเทคมากๆ ที่เราพัฒนาเองในประเทศเลยนะคะ กับ สอง บทบาทที่เราเป็นเจ้าภาพหลักในการฝึกซ้อมทางทหารระดับนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค ก็คือ Cobra Gold ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้แหละค่ะ มันสะท้อนศักยภาพที่ทำให้ทั่วโลกยอมรับกองทัพไทย
โอ้โห ฟังดูน่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เหมือนกับว่ามันเอ่อพลิกโฉมไปเลยจากการฝึกแบบเดิม ๆ ที่เราเคยเห็นภาพกัน งั้นเราเริ่มที่ส่วนแรกกันก่อนเลย สนามฝึกจำลองการรบในบ้านเราเนี่ย มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับจากเมื่อก่อน
ค่ะ ถ้ามองย้อนไปสักเอ่อสามสิบสี่สิบ ปีก่อน การฝึกก็อาจจะเป็นภาพที่เราคุ้นเคย ซ้อมรบในค่ายกำลังพลจำลองเป็นข้าศึกอะไรแบบนั้น แต่ปัจจุบันนี่กองทัพไทยลงทุนเยอะมากค่ะ พัฒนาศูนย์ฝึกทางทหารสมัยใหม่ขึ้นมาหลายที่เลยทั่วประเทศ มีการเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะมาก เพื่อสร้างความสมจริงในระดับที่เอ่อต่างจากเดิมไปเลยค่ะ
คำว่าสมจริงเนี่ยครับ มันมันสมจริงขนาดไหน พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัด ๆ ได้ไหมครับ
สมจริงในระดับที่แบบว่าจำลองสภาพแวดล้อมสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้ใกล้เคียงของจริงที่สุดเลยค่ะ ตัวอย่างที่ชัดมากๆนะคะ ก็คือสนามรบในเมืองจำลองหรือ Combat Zone ที่ศูนย์การทหารราบค่ายภาณุรังสีที่ราชบุรี ที่นั่นนะคะ ไม่ได้มีแค่ตึกนะคะ แต่มีครบเลยทั้งอาคาร ถนน ซอกซอย ตลาดร้านค้า คือสร้างให้เหมือนเมืองจริง ๆ เลย เพื่ออะไรเพื่อให้ฝึกการรบในพื้นที่ปิดล้อม การเคลื่อนที่ในซอยแคบๆได้จริง ๆ หรือถ้าฝึกในป่าก็ใช้ภูมิประเทศจริงเลยค่ะภูเขาป่าลำธารเอามาจำลองสถานการณ์กันเลย
อัพที่ทำให้มันสมจริงยิ่งขึ้นไปอีก
มีค่ะ มีตัวชูโรงเลยคือระบบ M I L S ค่ะ
M I L S
ค่ะ M I L E S ย่อมาจาก Multiple Integrated Laser Engagement System อธิบายง่ายๆ ก็คือระบบยิงเลเซอร์จำลองอะค่ะ ทหารจะติดอุปกรณ์รับสัญญาณไว้ที่ตัวที่อาวุธ พอยิงกันเนี่ย ระบบมันจะบันทึกเลย แจ้งผลทันที ใครยิงโดนใคร โดนตรงไหน บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตในสนามรบจำลองนั้น มันเปลี่ยนจากการซ้อมยิงเป้านิ่ง ๆ ไปเลยนะคะ กลายเป็นว่าวัดผลการปะทะได้เหมือนจริงมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเล่นเกมเลเซอร์ในสนามจริง ๆ เลย แต่คงเข้มข้นกว่าเยอะมาก
ใช่ค่ะ เข้มข้นกว่ามาก แล้วมันทำให้ทหารได้เรียนรู้ผลของการตัดสินใจ การเคลื่อนที่ การปฏิบัติได้ทันทีเลย
แล้วผลลัพธ์จากการฝึกแบบนี้มันเป็นยังไงครับ ทหารได้อะไรจาก M I L S บ้าง
ผลก็คือทหารจะเข้าใจเรื่องยุทธวิธี การเอาตัวรอดในสนามรบได้ดีขึ้นมาก ๆ ค่ะ แล้วก็มีอีกเทคโนโลยีที่สำคัญไม่แพ้กัน คือระบบประเมินผลหลังการฝึก หรือที่เรียกว่า เอ เอ อาร์
เอ เอ อาร์
ค่ะ เอ เอ อาร์ เนี่ยเปรียบเหมือนเราดู replay การฝึกเลยนะคะ แต่ว่ามีบทวิเคราะห์ขั้นสูงด้วย ระบบคอมพิวเตอร์จะบันทึกข้อมูลหมดเลย การเคลื่อนที่ การยิง การสื่อสารของทหารแต่ละคน ทำให้ผู้บังคับบัญชาสามารถชี้จุดแข็ง จุดอ่อน แล้วก็ปรับปรุงการฝึกได้แม่นยำมาก รวดเร็ว ซึ่งนักวิเคราะห์ต่างชาติบางคนเขามองว่ามาตรฐาน เอ เอ อาร์ ของไทยเนี่ยเอ่อใกล้เคียงกับระบบที่ เนโตหรือสหรัฐเขาใช้กันเลยนะคะ
โอ้ มีระบบ เอ เอ อาร์ ที่ดีนี่เอง ที่ช่วยยกระดับคุณภาพการฝึกได้ชัดเจนขนาดนี้ แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้สนามฝึกของเรามันโดดเด่นจนนานาชาติให้ความสนใจเป็นพิเศษล่ะครับ
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องรายละเอียดค่ะ แล้วก็ความครบวงจรของสถานการณ์จำลอง คือการฝึกของเราไม่ได้เน้นแค่เคลื่อนพล ยิงปืนอะไรแบบนั้นนะคะ แต่จำลองสถานการณ์ที่มันซับซ้อนที่ทหารอาจจะต้องเจอจริง ๆ อย่างเช่น การจลาจลในเมือง การต่อต้านการก่อการร้าย การชิงตัวประกัน หรือแม้กระทั่งการฝึกช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติที่บางทีนะคะ เอาพลเรือนจริง ๆ มาร่วมฝึกด้วยเลย เพื่อสร้างบรรยากาศกดดันให้ใกล้เคียงความจริงที่สุด
โอ้โห จำลองสถานการณ์ได้ครอบคลุมขนาดนี้ แสดงว่าศักยภาพการฝึกของเรานี่มันไปไกลกว่าแค่การรบแบบเดิมๆแล้วสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันตอบโจทย์ภัยคุกคามความท้าทายในยุคปัจจุบันได้หลากหลายมิติมาก ทั้งบนบก ในน้ำ ในเมือง หรือเดี๋ยวนี้ก็มีเรื่องไซเบอร์ด้วย ความสามารถในการฝึกรับมือสถานการณ์ซับซ้อนพวกนี้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้ผู้สังเกตการณ์ต่างชาติ โดยเฉพาะที่มาดูตอน Cobra Gold เขาประทับใจมาก แล้วก็ยอมรับว่าสนามฝึกไทยคือของจริง ไม่ใช่แค่การแสดงโชว์
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ ที่ว่าคือของจริงนี่มีใครพูดถึงขนาดที่ว่าชาติมหาอำนาจต้องมาศึกษาเราเลยไหมครับ
ญี่ปุ่นซึ่งเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีทหารอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เคยส่งทีมเทคนิคมาศึกษาระบบสนามฝึก ระบบจำลองสถานการณ์บางอย่างของไทยนะคะ เพื่อจะเอาไปปรับใช้กับกองทัพเขาเอง
โห จริงเหรอครับ
ค่ะ อันนี้ไม่ใช่แค่คำชมแล้วนะคะ แต่มันการมันการยอมรับในเชิงปฏิบัติเลยที่ตอกย้ำว่าไทยเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางด้านการฝึกทหารที่สำคัญแห่งหนึ่งในภูมิภาคนี้จริง ๆ
น่าทึ่งมากครับ การลงทุนพัฒนาสนามฝึกในประเทศให้ทันสมัย สมจริงได้ขนาดเนี้ยก็น่าจะเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้ไทยกล้ารับบทบาทเป็นเจ้าภาพจัดการฝึกซ้อมระดับนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค อย่าง Cobra Gold มาได้อย่างยาวนานขนาดนี้
ถูกต้องเลยค่ะ การมีสนามฝึกดีๆ นี่เหมือนเรามีฮาร์ดแวร์ที่พร้อมแล้ว แต่การเป็นเจ้าภาพ Cobra Gold เนี่ยมันคือการแสดงให้เห็นถึงซอฟต์แวร์ด้วย หมายถึงความสามารถในการบริหารจัดการ การประสานงาน แล้วก็ความเป็นผู้นำในเวทีความมั่นคงระดับนานาชาติ ซึ่งไทยเราทำหน้าที่นี้มาต่อเนื่องเอ่อสี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ
Cobra Gold นี่ถือเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการฝึกทหารในเอเชียไปแล้วนะครับ การที่ไทยเป็นเจ้าภาพหลักมาตลอด มันสะท้อนอะไรในสายตาต่างชาติบ้างครับ
สะท้อนความไว้วางใจค่ะ แล้วก็ความพร้อมสูงสุดของไทย Cobra Gold นี่เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ใช่ไหมคะ ตอนนั้นเป็นไทยกับสหรัฐสองประเทศ แล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันนี่มีชาติพันธมิตรหลักเยอะมาก ทั้งมหาอำนาจอย่างญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ชาติในอาเซียนก็สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย หรือนอกภูมิภาคอย่างออสเตรเลีย ฝรั่งเศสก็มา แถมยังมีผู้สังเกตการณ์อีกเป็นเอ่อยี่สิบถึงสามสิบ ประเทศเลยนะคะ การบริหารจัดการฝึกที่มันใหญ่ขนาดนี้ มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ภาษาได้ต่อเนื่องเนี่ย แสดงว่าไทยมีศักยภาพจริง ๆ ทั้งสถานที่ระบบบุคลากรที่นานาชาติเขายอมรับ
ครับ แล้วเนื้อหาการฝึกใน Cobra Gold ล่ะครับ มันครอบคลุมด้านไหนบ้าง
เราเห็นบ่อยๆ อย่างการยกพลขึ้นบก ซ้อมรบภาคพื้นดิน แต่รวมถึงการปฏิบัติการทางอากาศ ทางทะเล การป้องกันรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ด้วย และที่สำคัญมากในยุคนี้เลย คือการฝึกช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติ หรือที่เรียกว่า เอช เอ ดี อาร์
เอช เอ ดี อาร์
ค่ะ อันนี้คือจำลองสถานการณ์ภัยพิบัติใหญ่ ๆ เลย เพื่อให้ทหารจากชาติต่างๆ ได้มาฝึกทำงานร่วมกันในการช่วยเหลือประชาชน
อ๋อ การฝึก เอช เอ ดี อาร์ นี่เองที่น่าจะเชื่อมโยงกับบทบาททหารในยามสงบได้ดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นส่วนที่แสดงบทบาทที่สร้างสรรค์ของกองทัพ ในการช่วยเหลือสังคมด้วย ซึ่งภาพจำที่คนมักจะเห็นกัน อย่างการยกพลขึ้นบกใหญ่ ๆ ที่หาดเอ่อหาดเตยงาม หาดในจังหวัดชลบุรี ที่มีเรือรบเฮลิคอปเตอร์ยานเกราะ นั่นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่แสดงถึงความสมจริง สเกลของการฝึก แต่เบื้องหลังคือการฝึกที่หลากหลายมากๆค่ะ
ครับ การเป็นเจ้าภาพจากการฝึกที่มันซับซ้อนยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ต่อเนื่องเนี่ย มันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของไทยในเวทีโลกยังไงบ้างครับ
มันคือซอฟต์พาวเวอร์ทางทหารที่สำคัญมาก ๆ ค่ะ ทุกปีภาพข่าวทหารนานาชาติมาฝึกร่วมกันที่ไทย มันเผยแพร่ไปทั่วโลกเลยนะ สร้างการรับรู้ สร้างความน่าเชื่อถือให้กองทัพไทย ในฐานะผู้เล่นหลักด้านความมั่นคงในภูมิภาคนี้ สื่อต่างประเทศชั้นนำอย่างในสหรัฐญี่ปุ่น ถึงกับเรียก Cobra Gold ว่าเป็น Asia Signature Military Exercise เลยนะคะ
โอ้โห Asia Signature Military Exercise
ค่ะ เราก็ยกย่องไทยว่าสามารถเป็นสะพานเชื่อมความร่วมมือทางทหาร ระหว่างมหาอำนาจกับชาติในอาเซียนได้ด้วย
สุดยอดเลยครับ นอกจากชื่อเสียงแล้ว ประโยชน์ที่ไทยเราได้รับโดยตรงเลย จากการเป็นเจ้าภาพแล้วก็เข้าร่วมฝึกด้วยมีอะไรบ้างครับ
ประโยชน์ที่จับต้องได้เลยนะคะ คือการทหารไทยได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนยุทธวิธี เทคโนโลยี ประสบการณ์โดยตรงจากกองทัพชั้นนำของโลกเลย ซึ่งการฝึกเนี่ยมันปรับรูปแบบตลอดเวลาให้ทันสมัยอย่างเน้นรบในเมือง รบผสมเหล่าทัพ ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ความรู้พวกนี้ก็ถูกนำมาปรับใช้พัฒนาขีดความสามารถของกองทัพไทยเราอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญนะคะ มันสร้างความมั่นใจให้ทั้งคนไทยเองแล้วก็เพื่อนบ้านด้วย ว่ากองทัพไทยเราพร้อมรับมือภัยคุกคามได้หลายรูปแบบทำให้ไทยเป็นพันธมิตรที่น่าเชื่อถือในภูมิภาคค่ะ
ฟังดูแล้วการฝึกที่เข้มข้นทั้งในสนามฝึกจำลอง แล้วก็ ในเวทีนานาชาติอย่าง Cobra Gold เนี่ย มันไม่ใช่แค่ซ้อมโชว์ว่างั้นเถอะ แต่มันคือการสร้างขีดความสามารถที่เอาไปใช้ได้จริง
แน่นอนค่ะ และจุดนี้สำคัญที่สุดเลย เพราะการฝึกมันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมันนำไปสู่ความสำเร็จในภารกิจจริงได้ ซึ่งกองทัพไทยก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วในหลาย ๆ สถานการณ์นะคะ
ๆ มีกรณีไหนที่แบบชัดเจนมากๆไหมครับ ที่แสดงให้เห็นว่าการฝึกเหล่านี้มันส่งผลโดยตรงเลยต่อความสำเร็จในโลกเป็นจริง
ปฏิบัติการช่วยเหลือทีมนักฟุตบอลเยาวชนหมูป่า Academy สิบสาม ชีวิต ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนปี สองพันสิบแปด ไงคะ
อ๋อ ใช่ใช่ครับ เหตุการณ์นั้น
ค่ะ ความสำเร็จครั้งนั้น แม้จะเกิดจากความร่วมมือของหลายฝ่ายมาก ๆ ก็จริงนะคะ แต่หัวใจสำคัญส่วนหนึ่งเลย คือขีดความสามารถของหน่วยซีลของไทยเรานี่แหละ ที่ทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญนานาชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก
ครับ แล้วความสำเร็จครั้งนั้นมันเกี่ยวกับการฝึกที่เราคุยกันมายังไงครับ
ๆ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยค่ะ แต่มันเป็นผลจากการฝึกฝนทักษะที่เกี่ยวข้องมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการทำงานในพื้นที่จำกัดอันตราย การดำน้ำในสภาวะที่ท้าทายมาก ๆ และที่สำคัญที่สุดคือการบูรณาการค่ะ การทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่น ทีมต่างชาติ ซึ่งทักษะพวกนี้ โดยเฉพาะการประสานงาน การปฏิบัติการกู้ภัยในสถานการณ์ซับซ้อนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ถูกฝึกซ้ำๆในการฝึก เอช เอ ดี อาร์ ของ Cobra Gold นั่นเอง สื่อต่างชาติเองตอนนั้น เขาก็ยังเชื่อมโยงความสำเร็จครั้งนั้น กับระบบการฝึกที่เข้มข้นของไทยเลยนะคะ
อ๋อ แสดงว่าการฝึก เอช ดี อาร์ ใน Cobra Gold เนี่ย ไม่ใช่แค่การฝึกเสริมเล่น ๆ แต่เป็นส่วนสำคัญที่สร้างทักษะจำเป็นจริง ๆ เลย
ถูกต้องค่ะ มันพิสูจน์ให้เห็นว่าการฝึกที่สมจริง การร่วมมือกับนานาชาติ มันสร้างความพร้อมที่เอาไปใช้ช่วยชีวิตคนได้จริง ๆ นอกเหนือจากภารกิจความมั่นคงโดยตรง
ครับ แล้วในแง่เทคโนโลยีอย่างระบบ เอ เอ อาร์ ที่เราคุยกันตอนต้น มันถูกเอามาใช้ในภารกิจจริงนอกเหนือจากการฝึกด้วยไหมครับ
ก็มีการนำหลักการแล้วก็เทคโนโลยีบางอย่างมาประยุกต์ใช้นะคะ เช่น การวิเคราะห์ข้อมูลจากการลาดตระเวน การประเมินผลปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย หรือการวางแผนควบคุมสถานการณ์ต่างๆ คือเทคโนโลยีมันช่วยให้การตัดสินใจ การปฏิบัติงานมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ครับ ทีนี้พอพูดถึงความก้าวหน้าของไทย ถ้าเราลองมามองเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านในภูมิภาคอย่างเอ่ออย่างเช่นกัมพูชา ตามข้อมูลที่มีการเผยแพร่ออกมานะครับ มีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ ในด้านการฝึก
กัมพูชาอาจจะยังเผชิญข้อจำกัดอยู่บ้าง เรื่องงบประมาณ หรือโอกาสในการเข้าถึงเทคโนโลยีการฝึกที่ทันสมัย หรือการฝึกร่วมกับนานาชาติขนาดใหญ่แบบ Cobra Gold เนี่ยก็อาจจะยังไม่มากเท่าไทยเรา ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็อาจจะส่งผลต่อรูปแบบความเข้มข้นของการฝึกได้ อันนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลตามที่ปรากฏในบทวิเคราะห์นะคะ ไม่ได้เป็นการไปตัดสินศักยภาพโดยรวมค่ะ
เข้าใจครับ คือเป็นการชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างในด้านโอกาสทรัพยากรในการฝึกตามข้อมูลที่มีอยู่ ซึ่งการที่มหาอำมาตย์เลือกมาฝึกใหญ่กับไทยทุกปี มันก็คงมีส่วนช่วยเสริมภาพลักษณ์ความพร้อมของไทยเรามากๆด้วย
มีส่วนอย่างมากเลยค่ะ อย่างที่สื่อญี่ปุ่นเคยระบุไว้นะคะว่า Thailand is the training hub of Southeast Asia
Training Hub เลย
ใช่ค่ะ การยอมรับจากชาติมหาอำนาจแบบนี้ มันช่วยตอกย้ำสถานะของไทยในด้านนี้จริง ๆ แล้วก็อาจจะสร้างเอ่อพลวัตบางอย่างในภูมิภาคได้โดยปริยายผ่านซอฟต์พาวเวอร์ทางทหารที่เราพูดถึงกันไปค่ะ
ครับ พอรวบรวมปัจจัยทั้งหมด ทั้งสนามฝึกภายในที่ทันสมัย การเป็นเจ้าภาพ Cobra Gold เนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง การได้เรียนรู้จากพันธมิตรระดับโลก แล้วก็การพิสูจน์ตัวเองในภารกิจจริงอย่างถ้ำหลวง มันก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่าทำไมกองทัพไทยถึงได้รับการยอมรับว่ามีความพร้อมสูง ในระดับแนวหน้าของภูมิภาคจริง ๆ
ถูกต้องค่ะ ปัจจัยเหล่านี้มันเกื้อหนุนกันหมดเลยทำให้กองทัพไทยไม่ใช่แค่กองทัพที่ปกป้องประเทศนะคะ แต่เป็นองค์กรที่มีขีดความสามารถสูง ได้รับการยอมรับในระดับสากล แล้วก็มีบทบาทสำคัญในโครงสร้างความมั่นคงของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียว
ซึ่งก็ตอบคำถามตอนต้นได้เลยว่าทำไมเรื่องนี้ถึงอาจทำให้หลายคนเอ่อประหลาดใจหรือทึ่ง เพราะศักยภาพที่แท้จริงมันอาจจะมากกว่าภาพที่เราคุ้นเคยกัน แล้วมันก็ถูกพิสูจน์ให้เห็นจริงแล้วในสายตาชาวโลก
ใช่ค่ะ ความพร้อมนี้นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่สร้างความมั่นใจ แล้วก็เป็นรากฐานสำคัญสำหรับบทบาทของไทยในอนาคตต่อไป
ครับ และก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ผมก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับผู้ฟังนะครับ
ค่ะ ด้วยความพร้อมทั้งภายในประเทศ แล้วก็การบูรณาการกับนานาชาติที่ชัดเจนขนาดนี้ ผ่านทั้งสนามฝึกที่ล้ำสมัย การเป็นหัวเรือใหญ่ในการฝึกอย่าง Cobra Gold ก้าวต่อไปของบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ของกองทัพไทย ทั้งในระดับภูมิภาค แล้วก็ในเวทีโลกเนี่ย จะเดินหน้าไปในทิศทางไหน แล้วจะสามารถใช้ศักยภาพเหล่านี้ ในการรับมือกับความท้าทายใหม่ ๆ ที่มันซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีกได้ยังไงบ้าง นี่คือคำถามที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยค่ะ